นะคะแขกรับเชิญของเรานะคะ เป็นคุณแม่หุ่นเป๊ะเวอร์นะคะเธอจะบอกเคล็ดลับเรื่องของการดูแลตัวเองว่าทำยังไงถึงได้แบบสวยได้ขนาดนี้นะคะ หุ่นดีรวดเร็วเหลือเกินพี่หนิงปณิตาธรรมวัฒนาสวัสดีค่ะ
ตัวเองไม่ดีเลยนะโอ้โห
นี่หายใจเข้าตลอดเวลา
นี่ไอ้บอสลุกขึ้นมาดีๆลุกขึ้นมาดีๆ
สวัสดีพี่หนิงด้วย
นี่ก่อนหน้านี้เราได้รับทราบข่าวว่าพี่หนิงแบบประสบ
ฮะ
ดามคอเป็นอะไรมาพี่
อุบัติเหตุเหรอ
ก็สิ่งที่อยากจะพูดหอมเขาสั่งไม่ให้พูดอะ
ไม่เอาว่าเกิดเหตุการณ์อะไรทำไมเราถึงได้เจ็บคอเอ้ย
ไม่ใช่ เกิดเหตุการณ์อะไร
ปวดท้องวิ่งเข้าห้องน้ำนั่งประชุมอยู่แล้วก็อั้นไงแบบว่าประชุมอยู่ไม่อยากออกจากที่ประชุมแต่สุดท้ายมันไม่ไหว
ก็เลยวิ่งห้องน้ำ
ก็วิ่งเข้าห้องน้ำแล้วพอวิ่งเข้าห้องน้ำกลัวว่าจะรู้แล้วว่ามันลื่นแล้วมันล้ม
จะล้ม
ก็กลัวว่าจมูกจะกระแทกพื้นก็เลยเงยคอซะคอมันเลยปักลงไป
ก็เลยกระ อ๋อ
อ๋อแล้วมันก็ไปกึก
ก็เลยมาตรงคือกระดูกเป็นยังไงฮะ
กระดูกไม่เป็นไรแต่ว่าเป็นที่เอ็นเส้นเอ็นตรงนี้มันอักเสบ
อืม
ก็เลยต้องดามคอเอาไว้อ๋อใช่
เพราะมันขยับอะไรไม่ได้เลยถูกไหมนี่ไงนี่ไงตอนเนี้ย
อุ้ยโชคดี
แต่ก็ยังไปทำงานอยู่
นึกว่าแฟชั่น choker
โจ๊กเกอร์อะไรล่ะ
กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
อุบัติเหตุ
อุบัติเห
ตอนนี้พี่หนิงทำอะไรอยู่บ้างอ่ะ
ตุ โอ้ตอนนี้ทำหลายอย่างเลยค่ะทำละครเองหนึ่งเรื่อง
นี่เป็นผู้จัดแล้วนะ
เป็นผู้จัดแล้วเหรอ
อุ้ยกลับ
แล้วก็
สวัสดีคุณหนิงนะครับ
สวัสดี แล้วก็เล่นละครหนึ่งเรื่อง
ฮะ
นะคะแล้วก็มีรายการทีวีหนึ่งรายการแล้วก็เป็นพิธีกรอีกสองรายการ
หูเยอะอะ
แล้วก็มีธุรกิจข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไปดูแลลูกว่ามาทำงาน
เยอะอะ
มีแล้วก็ดูแลลูกเนี่ยไง
อะไรมาเยอะแยะ
แต่ผมเห็นคุณโพสต์รูปลูกตลอดเวลานะในไอจีน่ารักเชียวเนาะ
ก็ต้องทำ เวลาเราก็ทุกอย่างอะทำงานเสร็จกลับบ้านทำงานเสร็จกลับบ้านวันหนึ่งก็อยู่ข้างนอกเข้าข้างในอยู่ข้างนอกเข้าข้างในอย่างเงี้ยทั้งวัน
ใช่ นี่แบ่งเวลายังไงคลอดลูกแล้วแต่คือตอนพี่หนิงคลอดลูกอ่ะหุ่นกลับมาเร็วมากนะ
ค่ะ
คุณกลับมาเร็วมากแล้วดูตอนนี้ดีตัวเอง
อ๋อแต่ตอนนั้นที่กลับมาเร็วอ่ะเพราะอะไรรู้ป่ะตอนนั้นกลับมาเร็วแต่ไม่ firm กลับมาเร็วเพราะว่าเราเจอยาบางอย่างเข้าไปที่ทำให้เราช็อกไปเลย
คืออะไร
ผัวมีชู้
วาย
อ๋อข่าว
ไม่ใช่สิ
อ๋อ ช่วงนั้นนะคะข่าวหนิงปณิตานะคะครองหน้าหนังสือพิมพ์นะคะอัปเดตรายวันนะคะ
เอ้ยไม่เกี่ยว
โอ้ยไม่เกี่ยวโอ้ยหาไปไหนเนี่ย
แต่ช่วงนั้นก็ตรอมใจไปอันนี้ก็หาไม่แต่ว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าตัวหนิงเองเนี่ยหนิงเป็นคนที่หลังจากคลอดลูกมาเนี่ยจะใส่ใจในเรื่องของการออกกำลังกายมากๆแต่การออกกำลังกายอย่างเดียวเนี่ยกับผู้หญิงที่ผ่านการมีลูกมันก็ไม่พอ
อืม ฝึก อ่าฮะอ่าฮะ
ก็จะต้องมีตัวช่วย
อ๋อเหรอ
อืม
ของหนิงเนี่ยก็จะเป็นอาหารเสริมที่รับประทานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะต้องเป็นไม่มีสารเคมีเพราะว่าเวลา
เอาไม่งั้นมันสะสม
ถูกต้องเพราะว่ามันจะสะสมมันก็ต้องเป็น
เป็นออร์แกนิกเป็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ก็จะใช้ตัว Green Tree Plus เนี่ยแหละก็คือมันจะเป็นตัวที่
อืมอืม
ใช้ในเรื่องของชาเขียวเนี่ยไปช่วยในการ burn คือหลายๆคนรู้จักชาเขียวดีอยู่แล้วแหละ
อ๋อมีคุณประโยชน์มาก
อ่าอ่าแต่
ว่ามันมีคุณประโยชน์ยังไงบางคนจะบอกว่าเฮ้ยมันเชยไปแล้ว
นะ
ฮะ
มันมีมาตั้งนานแล้วแต่จริงๆไม่ใช่ของที่มันมีมาตั้งนานแล้วมันยังสามารถอยู่ได้เนี่ยแสดงว่ามันจะต้องดีจริงๆ
แสดงว่ามันดีจริงเนาะ อืม
แล้วมันก็ไม่มีตัวเคมีแล้วตัวนี้ก็ถูกเอามาผลิตเป็นอาหารเสริมในเรื่องของการช่วยในการควบคุมน้ำหนัก burn ในเรื่องของการ burn ไขมันดักจับแป้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมแต่มันต้องเลยใช่ไหมพี่หนิงเพราะว่าจริงๆแล้ว
มันยังไงมันก็จำเป็น
ออกกำลังกายอย่างเดียวไม่ช่วยนะ
ไม่ช่วยแต่ระดับหนึ่ง
มันช่วยระดับหนึ่ง
เดี๋ยวมันช้า
แต่มันไม่ได้เป๊ะ
มันช้า
มันไม่ได้เป๊ะมันไม่ได้เป๊ะแล้วอย่าง
เพราะหุ่นกลับมาเป๊ะเร็วมากนะ
แล้วบางทีเนี่ยบางวันอย่างเอาง่ายๆอย่างช่วงที่หนิงดามคอเนี่ย
เออ
ช่วงนั้นเนี่ยเราจะออกกำลังกายไม่ได้เลยถูกป่ะแล้วพอเวลาเราไม่ออกกำลังกายแต่เรากินเท่าเดิมอ่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
มันก็ต้องหาตัวช่วยมัน
มันก็ไม่ burn ออก
มีลดแป้งมีอะไรไหม
ถูกต้อง ลดแป้งลดไหมก็ลดนะแต่ว่าไม่ได้ลดหมดเพราะจริงๆหลายคนบอกว่าใครที่อยากจะลดน้ำหนักต้องลดแป้งแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าลดแป้งเนี่ยร่างกายมันจะไปดึงสารบางอย่างในร่างกายเนี่ยเอามาทำให้เกิดความเครียดถ้ามันไม่มีแป้งในร่างกาย
อื คือเราชินกับการมีแป้งนี่ก็ตั้ง
อืม
ใช่
ครรภ์อ่อนๆแล้วไม่ลงสิตรงเนี้ย
โอ
อัน้นี้คุณเข้าห้องน้ำถ่ายบ้างเถ้อะ
ยนี่ก็ดีแล ว นั่นแหละ
เออ นะฮะก็คือตัวนี้มันมาช่วยเผาผลาญได้ไปบล็อกด้วยอะไรด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ถูกต้องไปช่วยบล็อกแป้งด้วยก็คือมันจะมีไคโตซานไปช่วยดักจับไขมัน
อืม
ไปช่วยบล็อกแป้งแล้วก็ไปช่วยให้ร่างกายเราเนี่ยสามารถเผาผลาญได้ดีแล้วยิ่งหนิงเป็นคนออกกำลังกาย
อืม
พอเวลาเรารับประทานเข้าไปเสร็จแล้วเราออกกำลังกายมันจะยิ่งช่วย burn
มัน burn
โอ้มันจะทำงาน
ให้มัน
เนาะ
คูณสองเลยเนาะ
ถูกต้องนั่นแหละแล้วมันก็จะหุ่นกลับมาดีแต่ที่สำคัญค่ะมันจะไม่เหมือนแบบว่าอาหารเสริมลดน้ำหนักในท้องตลาดเพราะว่าอย่างพวกนั้นมันก็จะมีพวกเคมีพวกอะไรบ้างอย่างตัวหนิงเองเนี่ยหนิงจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเน้นในเรื่องไม่เน้นไม่เอาเลยพวกเคมี
เออเออ คือกลัวเรื่องพวกสารเคมี
มันช่วงมันต้อง
คือกลัวมาก
ต่างๆอืม
ให้นมน้องด้วยไงใช่ไหม
ช่วงนั้นนะคะ
อืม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 แล้ววิธีกินกินยังไงอะพี่กินแบบว่า
นั่นแหละ วิธีกินเนี่ยอย่างของหนิงเองเนี่ยถ้าสมมติช่วงแรกเนี่ยนะคะแล้วเราอยากให้มันลงเร็วก็อาจจะแบบมื้อหนักๆ2มื้อก็คือมื้อกลางวันมื้อเย็นมื้อเช้าเราก็คือกินเต็มที่
ฮะ ปกติ
แต่พอร่างกายเราแบบควบคุมอยู่ตัวแล้วก็
อืม
ฮะ
คือเมนเทนแค่มื้อหนักๆแค่มื้อเดียวหรือบางวันก็ไม่ทานเลย
อ๋
แล้วแต่
อ๋อ
อเอ้ยแล้วได้ข่าววันนี้จะมาแจก
ใช่ วันนี้เรามีเกมใช
ท่านผู้ชมบันเทิง5หน้าห่นึ่ง
ถูกต้องให้เล่นเกมใน Facebook ค่
แจกใน Facebook เนาะ
fresh fresh ไม่ใช่ fresh fresh
ะ Facebook ค่
อ่า
เออวันนี้ยังไงฮะ
ะ
เออก็เกมของเรานะครับวันนี้ก็สำหรับใครที่ชมรายการอยู่นะฮะเรามี
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์นะครับมูลค่า 1,250 บาทจำนวน 5 ชุดมาแจก
ใช่แล้วจำนวน 5รางวัลมาแจกนะคะ
นะฮะสำหรับคนที่แชร์ประสบการณ์ว่าคุณมีวิธีดูแลรูปร่างตัวเองอย่างไร
ค่ะ ใช่
และตอบคำถามว่า Green Tea Plus จะมีสารสกัดจากชาเขียวชั้นดีเลิศคัดเฉพาะคือสารอะไรระหว่างสารคาเทชินนะฮะหรือว่าสารไคโตซานนั่นเองนะฮะก็ส่งรู้แล้วก็ส่งมาที่
อ่ะ ค่ะ
Facebook รายการบันเทิง5หน้า1นะฮะ
ใช่แล้ว
แล้วก็มีของรางวัลรออยู่ใช่ไหมพี่หนิง
ใช่แล้วคืออย่างต้องบอกอย่างนี้ว่าจริงๆตัว
อืม
Green Tea Plus เนี่ยที่มันดีเนี่ยเป็นดีเพราะว่าหนึ่ง
อืม
มันไม่มีพวกสารเคมีอันนี้ต้องยอมรับเลยว่าบางทีร่างกายเราเนอะรับประทานอาหารอะไรยังเจอของที่มันแบบ
จริงๆแต่ละวันเราก็เจอเคมีกันอยู่แล้วนะ
เคมีเยอะแต่ตัวนี้มันไม่มีเคมีมันมีในเรื่องของชาเขียวและที่สำคัญเนี่ยไอตัวที่ไปดักจับแป้งมันก็จะเป็นถั่วขาว
อืมอืม
ซึ่งจริงๆมันเป็นแบบอะไรที่ธรรมชาติธรรมชาติมากแล้วมันสามารถใช้ให้ได้ผลจริงๆถั่วขาวนี่
อืม นี่ถั่วขาวมันดังเหมือนกันนะ
อืม
มันเป็นเรื่องที่ดังมากแล้วก็มีตัวนี้ผลส้มแขกคือใครที่แบบว่าขับถ่ายระบบขับถ่ายไม่ดีเนี่ยมัน
ไม่ค่อยดี
อันนี้ตัวนี้ช่วยเนาะ
ก็จะช่วยให้ระบบขับถ่ายดีซึ่งไอสารตัวไอพวกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชาเขียวเป็นผลส้มแขกหรือว่าเป็นถั่วขาวเนี่ยใครๆหลายๆคนได้ยินชื่อมัน
ตัวขาว มานานแล้ว
มานานมากแล้วจนบอกว่ามันเชยแต่หนิงบอกได้เลยค่ะว่า อะไรที่มันอยู่นานแล้วมันยังอยู่ได้แสดงว่ามันไม่มีผลเสีย
อืม อืมค่ะ
อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะแล้วก็มีตัวไคโตซานไคโตซานก็จะไปดักจับในเรื่องพวกไขมัน
เออเออ อืม ผู้หญิงไปบอก
พวกแป้งอะไรอย่างเงี้ย
คำตอบคุณผู้ชมทำไมอ่ะ
ก็นี่ไงคุณผู้ชมเขาก็จะได้รีบเขียนเข้าไปใน Facebook ใครเขียนก่อนได้ก่อนไง
<laughs> เอ อ เออเฮ้ยแต่ดีดีดี
วันนี้เรามีแจก5รางวัลเลยนะคะ
เพราะ ว่าอยู่แบบหุ่นดีมากจริงๆพี่หนิงคือแบบ
พี่หนิงเล่นกีฬาอะไรได้ข่าวเล่นพิลาทิสเหรอ
เล่นปิลาทิสปิลาทิสเป็นกีฬาที่เน้นในเรื่องกล้ามเนื้อมัดเล็กเราไม่ไปใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่เราไม่เล่นกล้ามเนื้อมัดใหญ่มันก็จะเลยจะได้ตัวที่แบบกลับ
ไม่สามารถได้ อืม
มากระชับ
อืม
แต่ต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะเล่นกีฬาเป็นส่วนสำคัญการกินก็เป็นส่วนสำคัญก็คือต้องดูแลหลายๆอย่างด้วย
อ๋อเหรอ
อืมฝผลงานครับอือฮึ
แล้วถ้าจะทานอะไรก็แล้วแต่ทานที่มันมีผลดีต่อสุขภาพ อย่าไปทานอะไรที่มันแย่ต่อสุขภาพเราแล้ว
อืม เออ
ลดเร็วจริงแต่ถึงเวลาโยโย่แล้วก็ไม่แล้วก็โทรมอ่ะแล้วก็ไม่ได้แบบ
โอ้โห
อืม
ไม่มีออร่าอย่างนั้นไม่
เนาะ เนาะ
จริงๆผู้หญิงควรดูแลตัวเองนะห้ามปล่อย
เอา ใช่ค่ะ
วันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์มาฝากพี่หนิงด้วยนะฮะขอบคุณมาก
ตัว ของเขาของเขา
ของหนิงเอามาฝากบอยกับฝากหอม
เอามาฝากบอยเหรอโอ้ตายแล้วนึกว่าให้ผมฝาก
ขอบคุณค่ะ
ฝากบอยกับฝาก
ขอบคุณมาก
แหมตอนนี้กำลัง
หอม
เลย
ต้องการพอดีอะไรที่แบบลดลง
นั่นแหละ
ตัว Active นี่มาจากญี่ปุ่นเลยเนาะอยู่
นะคะ
ใช่ทุกอย่างเนี่ยมาจากญี่ปุ่นหมดเลยค่ะสารนำเข้าของเรามาจากญี่ปุ่นหมดเลย
โอ้ดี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 
พี่หนิงจ๋าท้ายนี้ฝากผลงานหน่อย
ค่ะ ก็ฝากละครเร็วๆนี้จะได้ดูกันนะคะร้อยเล่ห์เสน่ห์ร้ายนะคะชื่อ
ฮะทางช่องไหนเอ่ย
ทางช่องไหนไม่ใช่ช่องนี้ได้ปะ
ใครเล่นใครเล่นอ่ะ
โอเคได้ไม่เป็นไรหรอก
ได้ปะ
ใครเล่นอ่ะ
ก็มีน้องพุทธค่ะดีเจพุทธน้องลิลลี่
อืม น้องกำลังม
น้อง
งาน
า
กำลังมา
เขาดีต้นหอมก็ชอบ
งานเขาดีน้องพุทธเนี่ย
ต้นหอมชอบนะคะ
เป็นกำลังใจให้ทุกอย่างนะขอให้ทำงานสู้ๆเป็นคนสู้งานมากคนเนี้ย
ได้ค่ะ
เออนี่หยุดทำงานให้คนอื่นเขาทำมั่ง
แล้วก็สู้สามีมาก
ฮะ
ไม่ว่างเว้น
ไม่ได้ก็ต้องทำไป
อ่ะ
นะ
หมดเวลาแล้วฮะขอบคุณนะฮะพี่หนิงปณิตาครับ
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ขอบคุณมากครับขอบคุ
ค่ะ
ับ
ณมากเลยนะฮะช่วงหน้าเรามีรอยไทยไอดีนะฮะเป็นแกงส้มกิมจิหอยตลับครับผมเจอกันฮะ
ค่ะ
ขอบคุณนะพี่ขอบคุณครับ